ฝั่งนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะ แต่เรื่อง ประวัติศาสตร์หรือว่าหยังผมยังก็ บ่รู้นะท่านผู้ชมเนาะ ต้องกราบขออภัย FC ทุกๆ ท่านนะ สวัสดีครับ สวัสดี FC บ่าวเมธทุกๆ ท่านเนาะ มื้อนี้บ่าวเมธก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเองเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่าวเมธก็จะพาพี่ๆ FC มาอัปเดตนะท่านผู้ชม สกายวอล์กนี่บ่าวเมธเห็นสวยงามแล้วก็สะอาดมากท่านผู้ชม บ่าวเมธก็อยากให้พี่ๆ FC ได้รับชมเนาะ นำกันกับ ไปกับบ่าวเมธเลยนะท่านผู้ชม นี่สกายวอล์กเมืองไทยสุดยอดท่านผู้ชม ความสะอาดความเจริญนะท่านผู้ชม ไปรับชมกับบ่าวเมธเลยท่านผู้ชม ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็น อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะท่านผู้ชม วิ่งโค้งตรงนี้เนาะ อนุสาวรีย์ชัยมันจะเป็นทางโค้งนะท่านผู้ชมเนาะ ก็ถือว่าสวยงาม ไปรับชมกับบ่าวเมธเลยท่านผู้ชม สกายวอล์ก นะ ท่านผู้ชมครับ บ่าวเมธก็ ลงมาสกายวอล์กเป็นที่เรียบร้อยนะท่านผู้ชมเนาะ สกายวอล์กเมืองไทยนี่แหละ ก็คือความเจริญนะ บ่าวเมธก็อยาก เผยแพร่บรรยากาศแบบนี้นะ ให้ท่านผู้ชม ให้ ทั้ง ชาวโลกได้เห็นนะ ว่าเมืองไทยก็เจริญจริงๆ นะท่านผู้ชม เจริญแบบ โอ้โห สวยงามนะท่านผู้ชม บางคนมันก็จะบ่เห็นนะท่านผู้ชมเนาะ บางคนก็จะบ่ทันเคยเห็นนะท่านผู้ชมว่าเมืองไทยมันเจริญไปทางไหนแล้วเนาะท่านผู้ชม สิ่งที่บ่าวมิตรชอบมากที่สุดก็คือนี่แหละท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นปลูกต้นไม้แบบนี้นะ บ่เหมือนที่ใดนะท่านผู้ชมเนาะ ออกแบบสวยงามนะท่านผู้ชม มิตรชอบมากที่สุดเลยนี่ มันปลูกต้นไม้แบบปลูกดอกไม้นะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม โอ้ย ดอกไม้สวยงาม นะ บ่าวมิตรก็ กำลังมาครั้งแรกนะท่านผู้ชมเนาะ ก็อธิบายบางครั้งก็อธิบายไม่ถูกนะท่านผู้ชม บ่าวมิตรต้องกราบขออภัยนะ แต่ก็ว่า อยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า เมืองไทยมันเจริญอีหลีนะท่านผู้ชม ก็ให้ภาพบรรยายดีกว่าเนาะ ว้าว ท่านผู้ชมเนี่ย ฝั่งนี้นะท่านผู้ชม ฝั่งนี้เพิ่นจะปลูกต้นไม้แบบนี้นะ โอ้ย นักท่องเที่ยวก็มาเดินหลายนะท่านผู้ชม นักท่องเที่ยวหลายนะท่านผู้ชม โอ้ ข้างล่างก็เป็นตลาดนะท่านผู้ชมเนาะ นี่จะเป็นตลาดนะท่านผู้ชม ตลาดอนุสาวรีย์ชัยหรือเปล่าท่านผู้ชม ตรงที่อนุสาวรีย์ชัยเพิ่นก็ปรับปรุงใหม่เนาะท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็นี่เนาะท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ
ปรับปรุงใหม่เนาะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ตลาดย้อนยุคนะคะ อยู่กันบริเวณเกาะพญาไทนะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิค่ะ ซึ่งในรอบกิจกรรมรอบนี้นะคะ หลาย ๆ ท่านที่กำลังเดินเที่ยวชมงานในวันอาทิตย์แบบนี้ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งค่ะเราจะมีการแจกคูปอง
ปลื้มปิตินะท่านผู้ชม บ่าวมิตรก็ปลื้มปิติเนาะ ที่ได้เห็นอนุสาวรีย์ชัย
ให้สำหรับคุณลูกค้า
บ่เคยเห็นจักเทื่อนะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปแรกที่บ่าวมิตรได้เห็นนะ
เครื่องดื่มภายในงานนะคะ
สกายวอล์กเพิ่นท่านผู้ชม ยาวทั้งพู้นเลยท่านผู้ชม เห็นบ่
ได้มูลค่า 20 บาท
ยาวอีหลีนะท่านผู้ชม สกายวอล์กเมืองไทย
ต่อ
แล้วก็ปลูกต้นไม้แบบนี้นะ
และก็ตอนนี้ค่ะ
สวยงาม
นะคะ สำหรับท่านใดที่พร้อมแล้วสามารถมานะคะ กดไลค์กดแชร์เพจ Facebook นะคะ พิมพ์คำประชาสัมพันธ์ค่ะ ในรอบกิจกรรมรอบแรกแบบนี้
ว้าว ท่านผู้ชม สกายวอล์กเพิ่นยาว
นะคะ กดไลค์กดแชร์ พิมพ์ภาษาไทยทั้งหมดค่ะนะคะ กดถูกใจแล้วแชร์โพสต์ล่า
อันนี้บ่แม่นบ่รู้ว่าเฮ็ดเพื่อหยังเนาะเนี่ยท่านผู้ชมเนาะเป็นริ้วเป็นอันนี้เนาะ หรือว่าเป็นหลังคาที่มันออกแล้วหรือว่ามันตั้งเฮ็ดแบบนี้ไหมก็บ่แน่ใจนะตอนนี้ โอ้สกายวอล์กเพิ่นท่านผู้ชมยาวคัก โอ้ตรงนี้ก็จะเป็นสกายวอล์กเหมือนกันนะท่านผู้ชม นี่ อ่ะ อันนี้จะเป็นถนนราชวิถีนะท่านผู้ชมเนาะไปตรงนู้นก็อาจจะเป็นดินแดงแหละท่านผู้ชมเนาะ ดินแดงพญาไทเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่ท่านผู้ชมสกายวอล์กเพิ่น อุ้ยมันกำลังแนมเห็นจอมอนิเตอร์เพิ่นท่านผู้ชม และมาเมียนบ่สะออนหยังสะออนจอมอนิเตอร์เพิ่นท่านผู้ชมอู้ยใหญ่คัก จอมอนิเตอร์ป้ายโฆษณาเนาะท่านผู้ชม ฝั่งนึงก็อีกฝั่งหนึ่งนะแต่ตรงนี้จะแผ่นภาพให้พี่ๆที่ได้รับชมเนาะ โอ้ท่านผู้ชม จอมอนิเตอร์ใหญ่ขนาดเลย ฝั่งนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินั่นเองนะท่านผู้ชมเนาะแต่เรื่อง ประวัติศาสตร์หรือว่าหยังผมก็ บ่รู้นะท่านผู้ชมเนาะต้องกราบขออภัย FC ทุกๆท่านนะ สวยงามนะท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมบ่าวมิตรก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมิตรคนอินดี้เนาะ ขอบคุณครับ